ตอนนี้เค้กทั้งหมดก็มาถึงโรงเรียนแล้วแม่อวยพรหน่อยแล้ว อวยพรไหมแม่
นี่ขอให้เบอร์รี่สุขภาพแข็งแรง ตอนนี้เราก็กำลังมาเอาคัพเค้กนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของเบอร์รี่ มาเอาคัพเค้กให้เบอร์รี่ ไปทานกับเพื่อนๆที่โรงเรียนนะจ๊ะ วันเกิดไม่เคยตรงกับวันที่ไปโรงเรียนเลย วันนี้ดีใจมากๆเลยก็เลยเลี้ยงคัพเค้กเพื่อนๆ วันนี้เบอร์รี่ได้คัพเค้กน่ารักน่ารักนะไปเลี้ยงเพื่อนๆในวันเกิดครบรอบ 8 ปีนะจ๊ะ อยู่ป.2 แล้วคัพเค้กน่ารักมาก มาแล้ว อีกหนึ่งกล่อง
ตอนนี้เค้กทั้งหมดก็มาถึงโรงเรียนแล้วแม่อวยพรหน่อยแล้ว อวยพรไหมแม่
นี่ขอให้เบอร์รี่สุขภาพแข็งแรงเรียนหนังสือเก่งๆ ไม่ดื้อไม่ซนนะจ๊ะ
ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2พอดีเลย เป็นเวลาเบรกของนักเรียนเนาะก็จะอวยพรให้เบอรี่สุขภาพแข็งแรง ขอให้สนุก กับการใช้ชีวิตนะ
ขอบคุณค่ะคุณครูค่ะ บ๊ายบายเบอร์รี่ enjoy นะ นี่นะจ๊ะ เรากำลังมาเอาเค้กรอบสองก้อนที่สองจ้า นี่เวลาก้อน
ก่อน ก่อนฮะ
จ้า อันที่สอง 5 โมงเย็นแล้ว รอบแรกเราไปมาตอนกี่โมงนะพ่อ
บ่ายโมงตรงจ้ะ
บ่ายโมง ตอนนี้5 โมงเย็น นี่เป็นเค้กซ้อนเค้กใช่ไหมนี่ Happy Berry ใช่ไหม Happy Berry เบอร์รี่ Happy Birthday เบอร์รี่ and กะเพราค่ะนี่
นี่อันนี้
นี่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 
เบอร์รี่ and เนาะ
and กะเพรา
เบอร์รี่ and กะเพรา
โอเค นี่นี่นี่สวยมาก ถูกใจไหม
ถูกใจ
ชอบเปล่า
จ้า
โอ้โหกินวันนี้กินเค้กกี่ก้อนแล้วเนี่ย กินเค้กกี่ชิ้นแล้วเนี่ย
ถามแน่เลยเพราะว่า แล้วก็กินอันเล็ก
น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่เค้ก ของพี่ลี่ และกะเพรา Happy birthday to you
Happy birthday to me.
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้เบอร์รี่มีความสุขมากนะคะ
Day Happy
สุขภาพแข็งแรงกะเพราด้วยนะ ให้ยายไปพอหลานด้วย
ให้เบลลี่ให้เบลลี่สุขภาพแข็งแรงเรียนหนังสือเก่งๆนะจ๊ะ
โอเค เป่าเค้กเลยหวานอธิษฐานอธิษฐาน เย้
ไป
ตัดเค้ก
อยากกินอันเนี้ย
เอาวะ ไปกินอันไหน
เล็กๆน่ารัก
อันจิ๋วอ่ะเดี๋ยวแม่ช้อนให้นะ นี่ อันจิ๋ว ปากมอมแมมเลย นี่หันตูดได้เลย โอ้ดูดิกินเรื่องวุ้นเลย หูแรงเรียบเลย
แม่มาค้นหาอะไรตรงนี้เนี่ย ฮะ หาอะไรตรงนี้
หาของขวัญให้ลูก
อะไรนะ
ของขวัญ
ไม่ได้ยินเลย
ของขวัญ
อันนี้คืออะไรแม่
balance board เพื่อไปดูกับมันแล้วแหละ
แล้วเราจะ
แต่เขาไม่รู้หรอกว่าของมันมาแล้ว ไม่เห็น
อุ้ย
ไปแล้ว
แกทำเป็นแกเดินวิ่งหนี
เฮ้ยเหมือนกระโดดเว้ย เฮ้ยเป็นอะไร เป็นอะไร
เป็นคนบ้า
ฮะ
โอ้ อาการหนักแล้ว โทรตามหมอเลย
อ้าวเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ให้
โทรตามหมอเลยหมออยู่ไหน
มาแล้วจ้าของที่บรี่อยากได้อยากได้ใฝ่ฝัน เป็นยังไง ทำไมอาการของคนเป็นอะไร หนูเป็นอะไร
เป็นโควิด โอ้โหผิวไหวผิวไหวดังสายน้ำเป็นไงได้ balance board เป็นของขวัญวันเกิดขอบคุณแม่ยัง
ขอบคุณค่ะ
พุ่งเลยพุ่งมาเลยโอ้
จ้าเด็กดีนะเดี๋ยววันนี้ไปเล่นถนนใหญ่กันโอเค
เป็นเด็กดี2 วัน ที่เหลือดีมาก โอ้เบอร์รี่เล่นคล่องเลยเหรอ วันนี้มันเกิดเบอร์รี่นี่ฝากบอกอะไรเพื่อนๆที่เขาดูคลิปของเบอร์รี่อยู่ปะนี่ห้องป.2/7เขาดูอยู่นะ
ขอบคุณนะที่
ทางด้านนี้
<laughs> ที่อวยพรวันเกิดเอาเค้กมาให้ นะแล้วก็แบบว่า ตอนที่เอาเค้กมาให้แบบว่าตกใจมาก <laughs> ว่าเพื่อนเอามาแบบว่ารู้วันเกิดได้ไงขอบคุณนะคะที่เพื่อนๆป.2/7อวยพรวันเกิดให้เบอร์รี่ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ครูหน่อยกับครูยุ้ยด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ